สวัสดีครับ พ้อกันอีกครับ จ่านาจบ่าวนอนนาครับ มื้อนี้ก็สิมีเมนูมาให้เบิ่งครับ คั่วหนู เมนูบ้านเฮาครับ เกี่ยวข้าวของก็แล้วเลย ได้หนู ได้หนูครับพี่น้อง ได้หนูสามสี่ตัว แต่มื้อนี้สิคั่วจักสองตัวครับ ก็ถ่าจักคราวครับ ลูกชายกำลังหลกขนครับ กำลังสับให้อยู่ หนูก็สับเรียบร้อยแล้วครับ ผมสิไปตำเคียงครับ เลยไปตำเคียงไปเบิ่งครับ หนูที่สับแล้ว ใส่หม้อเรียบร้อยครับ ไฟก็ติดแล้วครับพี่น้อง พาไปคั่วแซ่บๆ นำกันครับ หลังจากสับหนูแล้วๆ เนาะนี่ ได้หลายเติบครับพี่น้อง หนูสองตัว ติดมาตำเคียงครับ สิตำมันแหลกแน่บ่แหลกแน่ละ พริกหน้าฝน <laughs> ตำยากกันไว้จ้ะ ติดตามไปเรื่อยครับ เดี๋ยวขอตำพริกจักคราวก่อนครับ หลังจากตำเครื่องแล้วก็ใส่หม้อเนาะ ค่อยคั่วไปเรื่อยครับ ไฟอ่อนๆ นี่แหละ หอมห่วยๆ แล้วครับ ติดตามชมไปเรื่อยครับพี่น้อง ถ้าซิมนำกัน ครับพี่น้องก็คั่วไปเรื่อยๆ นะครับ เนี่ยใกล้สุกแล้ว เพราะมันหยอดน้ำไปนำแน่นี่แหละครับ ไฟอ่อนเตาถ่านบ้านเฮาครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวถ่าจักคราวครับ ถ่ามันสุกกว่านี้ก่อน จั่งสิใส่ผัก จั่งสิปรุงให้พี่ให้น้องเบิ่ง ครับผม สิพามาเบิ่งตอนปรุงพี่น้อง ใส่ผงชูรส ใส่จักหน่อยครับ บ่ต้องใส่หลาย ใส่หลายเพิ่นสิถามหาผู้เฮ็ด 3 ช้อนพอ ช้อนน้อยนี่พี่น้อง บ่แม่นช้อนใหญ่ <laughs> หลังจากนั้นน้ำปลาครับ น้ำปลาก็จักหน่อย ว่าเกลือก็ใส่แล้ว คนครับบัดนี้ คั่วแห้งๆ โอ้ หม้อ ใส่เลยครับพี่น้อง พริกกับหัวหอม
จับหม้อเลย
ครับพี่น้อง ถ่าจะคาวครับพี่น้อง ถ่าจะคาว เดี๋ยวเติมน้ำกัน ครับ หลังจากสุกได้ที่แล้วครับ แซ่บนัวแล้วครับ สิใส่ผักครับ ผักคือใบกะเพรา บ้านเฮาก็ผักอีตู่ไทยครับ ใบกะเพรา ใบนี่ละ ต้นหอม ใบกะเพรา ใส่เลยครับ ใบกะเพราแท้ หอมห่วยๆ แล้ว กะเพราสวน กะเพราสวน กะเพราโพนติ เดี๋ยวลองใส่แล้วก็สิคนหม้อเด้ อ่ะ เอาคนผักสุกกับกินได้เลยละ <coughs> แห้งบ่ได้พลาด สิขวม ฮ้อน โอ้ ครับ ครับ หน้าตาตักใส่จานเรียบร้อยครับ มาเด้อ มาเด้อ แซ่บนำกัน ฮ้อนๆ เข้ากันมื้อนี้ แซ่บ มันว่าตำบักพริกใส่นำ คำใหญ่ๆ แล้วมันสิแซ่บ ครับ พริกคำใหญ่ๆ โอโอ โอ้ แซ่บพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วครับ ขออนุญาตกินข้าวกัน พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ